ความรู้สึกจาก สิบสาม เกมสยอง ฉากกินอุจจาระ ฉากกินอุจจาระในภาพยนตร์เรื่อง สิบสาม เกมสยองเป็นหนึ่งในฉากที่สร้างความรู้สึกหลากหลายและรุนแรงให้กับผู้ชมได้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกขยะแขยง สะอิดสะเอียนความตกใจหรือแม้แต่ความหดหู่และสิ้นหวัง การที่คนเราต้องลดศักดิ์ศรีและยอมทำในสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุด เพื่อแลกกับเงินหรือเพื่อความอยู่รอด สะท้อนให้เห็นถึงความกดดันและทางเลือกที่บีบคั้นในชีวิตจริง ซึ่งบางครั้งมนุษย์ก็ถูกผลักดันให้ต้องทำในสิ่งที่ไม่ต้องการทำอย่างยิ่ง การสะท้อนสังคมและจริยธรรม ฉากนี้ยังกระตุ้นให้ผู้ชมได้คิดถึงประเด็นทางสังคมและจริยธรรมอีกด้วย มันตั้งคำถามว่าขีดจำกัดของมนุษย์อยู่ตรงไหน และอะไรคือสิ่งที่เราพร้อมจะแลกเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอดหรือความสำเร็จ หรือแม้กระทั่ง สังคมเรากดดันคนมากแค่ไหนจนต้องทำอะไรที่เกินกว่าจริยธรรมของมนุษย์ ฉากนี้จึงไม่ใช่แค่ฉากที่น่าขยะแขยง แต่เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนด้านมืดของความต้องการของมนุษย์และความโหดร้ายของเกมที่ชีวิตบางครั้งต้องเจอ โดยสรุปแล้วฉากกินอุจจาระใน สิบสาม เกมสยองไม่ได้เป็นเพียงฉากที่สร้างความตกใจหรือความขยะแขยงเท่านั้น แต่ยังเป็นฉากที่ทรงพลังในการสื่อสารอารมณ์ ความสิ้นหวังและการตั้งคำถามต่อขีดจำกัดของมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้ง ทำให้ฉากนี้กลายเป็นหนึ่งในฉากที่ถูกจดจำและพูดถึงมากที่สุดในวงการภาพยนตร์ไทย